ต่อไปหมายเลข3เลยค่ะ
ครับผม มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบใคร
อยู่ที่ใคร
อยู่ที่ใคร
ใครจะดวง
ใครสักคน
ใครจะเป็นคนเก็บ
หนึ่งในสามคนถือใบนั้นอยู่
อ่ะ ถือว่าเลือกบิลลี่ตั้งแต่แรกละ
เดี๋ยวนะ
โชคดีนะฮะ
ไม่ได้จับอะไรเลยนะ จับมือนะเราอะ
จับกระดาษจับกระดาษ
ใช่ไหม
ดูมาแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยรับสิทธิ์ครับผมถ่ายรูปพลอยนะครับ
ไหน
ดีใจมากเพราะส่วนใหญ่แล้วพี่บิลลี่ไม่ค่อยได้
บิลลี่
ครับผม
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศ
ความน่ารักหรือคนน่ารัก
ษ ทุกๆวัน เมื่อไรที่ฉันได้อยู่
โอเค ก็รู้อยู่รู้แล้ว ครับแล้วก็อันนี้ให้ด้วยค่ะ
เป็นไรอ่ะง่วงนอนเหรอ
ถามน้องสิ
ง่วงนอนเหรอ
สงสัยที่อยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายก็วันที่ฉันได้
เอ้านี่น้องโตกับพี่สกายนี่
หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่า
ทำไม
ที่เธอก็ไม่เป็นไรฉันเก็บไว้ไม่ห่วงฉันไม่เอาคืน
เอ้าเส้นขายให้ด้วยเหรอ ไม่เห็นมีเครดิตจากกล้องให้เลยอ่ะ
คือรูปแบบทั้งหมดก็คือเซ็งถ่ายให้
อ่ะทำนี้ค่ะ อันนี้ฝากเซ็นให้น้องด้วยค่ะ
ที่จะ
กลัวมากจะไม่ทัน แต่จะกินน่าจะทันแหละ
14 ออกัสมา 14 ออกัสมานี่นะ
จะไม่มาหรือเปล่า
แล้วพี่คิดว่าทางไม่ไป อีกนิดจะเดินเข้าไปพี่คิด พี่คิดว่าไง
เรียก
งานตายแล้วไม่ได้หวั่นนะ
ก็แค่